ไม่ใช่ทาง ถ้าชีวิตเนี้ยกูจะไม่โดนแล้วการขับรถครั้งเนี้ยมันเหมือนการโดนที่สุดอ่ะขับวนไปเลยค่ะ
ขับวนไปเลย
เรานั่งดีๆเราเป็นผู้หญิงนะ
เมื่อมันนั่งหลังมันต้องนั่งอย่างนี้ มันเป็นแบบเนี่ยค้ำไว้ มันจะยึดมั่นคำสัญญาไว้ไม่ให้เราล้มเอ๊ะเบื้องทางนี้เหมือนคุ้นๆนะ
เดี๋ยวก่อนนะรถทางสบายจบแล้วเหรอ
หาดด้วย หาดด้วย มึงกูอยากนั่งหน้าแล้ว
มันคือลงไปหาดน้อยเหรอคุณลุง
ไม่คนละแยกกัน
อ๋อแยกไปคนละทาง
ครับแยกคนละทางของเราขึ้นซ้าย
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าหาดนุ้ยเคยมาแล้วไม่ได้แบบไม่อยากแวะไปซ้ำอะค่ะ
เดี๋ยวมันเบื่อนะแม่
มันจะเบื่อไม่อยากเที่ยวที่ซ้ำอะค่ะ
แหมกูรู้เลยนะข้างในมีความกังวลนะ ถามถึงหาดนุ้ยก่อนเลย โอเคโอเคโอเค
หนูทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหัวมันแดงมาก
ไม่เห็นรู้เลยว่ามาทางนี้
ฉันไม่รู้เลยถ้าฉันรู้มาก่อน ฉันก็นั่งหน้าแล้ว
มันอยู่ที่สัญชาตญาณ
ใช่ค่ะหรือจริงๆจะเรียกให้ถูกว่าอยู่ที่ความหยิบโยงก็ได้
แล้วเป็นไรทำไมตอนเด็กชอบนั่งหลังมากเลยอ่ะ
มันรับลม
มันด้วยนะ ข้างในก็มีแอร์เย็นๆไหมแต่ขอนั่งหลัง โอ๊ยเหมือนโดนป้าเอฟอีกโอ๊ย
แต่เสียงเราสามคนได้อยู่นะเสียงตอนนี้คือเสียงผ่านแล้ว
อ๋อโอเค
หน้าผ่านไหม
หน้าตอนนี้อารมณ์ร่วมได้
ทุกอย่างมีครบแล้ว
ตอนนี้มีครบแล้วเสียงได้
เสียงก็มีแล้ว แต่ว่า
ขาดไม่ใช่ขาดเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเหรอ อ๋อ
เหมือนป้า
เหมือน ไม่แล้วหรอไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรานะมัน อีเบสตอนนี้คืออิวสลิกมาก
มันลำบากแบบนี้ยังจะอยากอีกเหรอ
ถ้าปลายทางมันทำให้ฉัน happy มันทำให้มีความสุขอ่ะฉันก็ยอมลำบากก่อน เอาเองลำบากเอง
ห้ามลง
แป๊บนึงนะเหมือนกูเห็นป้ายอะไรนะ
ห้ามรถบรรทุกผ่าน
ห้ามรถทุกชนิดผ่าน
จะไปกันยังไง
ข้างหน้าไม่ใช่ทางข้างหน้ามันไม่มีทางจริงนะ
ไม่ใช่ทาง
ไม่มีทางอะไรรู้ไหม
ไม่มีทางอะไร
ไม่มีทางที่พวกมึงจะโดนหรอก
ถ้าชีวิตเนี้ยกูจะไม่โดนแล้วการขับรถครั้งเนี้ยมันเหมือนการโดนที่สุดอ่ะขับวนไปเลยค่ะ
ขับวนไปเลย
แกข้างหน้าแกดูทางข้างหน้า มันไม่ได้ป่ะ
ไม่มีขอบเลยอ่ะถนนนะ
แม่ เคยขมิบแล้วรู้สึกว่ารูมันไม่ชนกันปะแต่ขมิบแล้วอะอันเนี้ย
ถึงจุดจอดรถแล้วครับ
เดินต่อ
ลุงบูนสวัสดีค่ะ
ลุงบุญบุญแล้วที่ขึ้นมาถึงนะ
เทยเที่ยวไทย